สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนลูกปืน เป็นตลับ มาใส่รถจักรยานนะครับ เพราะว่าติดมามันเป็นลูกปืนธรรมดานะครับมันไม่ใช่ไอ้ ลูกปืนตลับนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ ส่วนมากลูกปืนที่มันติดรถมามันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ เนี่ยครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะใส่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ จะหมุนไปตามนี่นะครับ นี่นะครับ แต่ผมซื้ออันนี้มานะครับนี่ครับ เป็นชุดของมันเลยนะครับเนี่ย เป็นตลับลูกปืนแบบว่า เป็นตลับแบบนี้มันจะทนมากเลยนะครับเนี่ย แบบนี้ที่มันติดรถมานี่มันก็ใช้ได้ระยะหนึ่งแต่ เวลาขอบเนี่ยมันแตกนะครับ มันก็จะทำให้รวมนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีแค่7เม็ดเองนะครับเนี่ย หรือว่าเราจะแกะตรงนี้แล้วเอาแต่เม็ดมันใส่จะทนกว่าด้วยนะครับ ผมเคยแกะแล้วก็เอาแต่เม็ดมันนะครับแบบนี้นะครับ มาใส่ก็ทนนะครับเนี่ย มันจะได้หลายเม็ดนะครับอย่างเงี้ย จะได้หลายเม็ดแล้วก็ มันก็จะทนมากเลยนะครับ แต่ยังไงก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ ผมเคยเปลี่ยนนี่ใช้มานี่โหนานมากครับ หลายปีเลยนะครับเพราะตัวนี้จะทนมากครับรับน้ำหนักได้ครับ มันมีชุดหน้าด้วยนะครับ แต่ว่าผมเอาแต่ชุดหลังนะครับ เพราะชุดหน้ามัน รับแรงไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับด้านหลังมันจะหนักครับผมก็ต้องใช้ ตลับแบบนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับ ซื้อมาใหม่แกะกล่องเลยนะครับวันนี้นะครับ เนี่ยเทียบดูจะเปี้ยเลยนะครับนี่ครับ ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ เปี้ยเลยครับเดี๋ยวจะแกะเลยนะครับ ครับซื้อมาใหม่เลยนะครับวันนี้นะครับยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเลยนะครับนี่ครับ ลูกปืนจะอยู่ข้างในนี่นะครับ เนี่ยครับ ส่วนที่ติดรถมามันจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับอยู่ข้างในนี้นะครับ แกะให้ดูนะครับ ออกมาแล้วครับนี่ครับ แกะดูนะครับ เห็นไหมครับที่ผมบอก นี่ครับลูกปืนอยู่นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เหมือนที่ผมบอกเป๊ะเลยครับเห็นไหมครับจะมาอยู่ตรงนี้ครับ จะกิ้งตามนี้ครับ เนี่ยเหมือนสองสามอันเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยเดะเลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเอานี้ใส่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับวางนี้ครับจะหมุนตามเนี่ยครับเนี่ย ครับลูกปืนมันจะใส่พอดีนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับเป๊ะเลยครับเห็นไหมครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับจะเท่ากันหมดนะครับลูกปืนครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับเบานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแค่นี้ก็ลื่นเลยครับเนี่ยเห็นไหมจ๊ะลื่นไหมครับเห็นไหมครับ ดูเลยครับ เหมือนพัดลมอะครับดูเลย ลื่นมากเลยนะครับ โอเคครับ ครับเอาแกนใส่เข้าไปนะครับนี่ครับ ก็ใส่ล็อกไว้แล้วครับ <coughs> สองตัวนะครับนี่ครับ ด้านนี้เลยนะครับ เนี่ยแค่นี้ก็ลื่นนะครับเห็นไหมครับ ลื่นมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ทีนี้ก็เอาน็อตยึดให้มันสองข้างให้มันติดกันก่อนนะครับ ครับใส่แล้วก็ล็อก ให้มันพอดีนะครับสองข้างนะครับนี่ครับ แล้วก็ให้มันลื่นๆอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับให้มันลื่นๆแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เหมือนพัดลมครับตั้งให้มันศูนย์กลางให้มันลื่นๆแบบนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ลูกปืนครับ สองข้างเลยนะครับนี่ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ จัดการใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ ใส่เรียบร้อยก็ ตึงให้มันตึงๆพอดีนะครับเนี่ยครับ มันตึงๆพอดีนะครับ กำลังพอดีนะครับนี่ ตั้งศูนย์พอดีนะครับนี่ครับ นี่ครับให้มันพอดีนะครับ เนี่ยครับไม่ให้มันตึงไปไม่ให้มัน ล็อกไปนะครับ นะครับ <coughs> พอดีแล้วนะครับ เนี่ยครับ แน่นเป๊ะนะครับ ขันให้มันแน่นอีกทีหนึ่งนะครับ ขันให้มันแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อ๋อขาตั้งยังไม่ได้ใส่ครับ ลืมขาตั้งครับนี่ครับ ใส่ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวใส่ขาตั้งกันนะครับลืมนะครับ คนแก่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ หลงหลงลืมลืมครับ ใส่ขาตั้งหมุนให้มันแน่นนะครับนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับใส่ขาตั้งเรียบร้อยนะครับนี่ครับ นี่ครับ แกะค่อยวางออกนะครับ ของใหม่เลยนะครับแกะทิ้งหมดครับ ของใหม่ครับของใหม่แกะทิ้งหมดครับ นี่ครับ ทิ้งหมดครับ โอเค ก็เอาเต็ม ของใหม่ครับแกะทิ้งหมดครับ ของใหม่ครับแกะทิ้งหมดครับ ลื่นดีครับ ลื่นไหมครับลื่นไหมครับ โอ้โหลื่นดีครับ ถ้าจะให้มันลื่นกว่านี้ก็คลายตัวนี้อีกนิดนึงนะครับ คลายจะให้มันลื่นนะครับ คลายน็อตตรงข้างในนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ขันให้มันแน่นก็โอเคอยู่นะครับ ลองดูนะครับ มันลื่นหรือยังครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่าลื่นเลยนะครับ โอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับเปลี่ยนลูกปืนนะครับ รถใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ราคาแค่ 1,500 เองนะครับเนี่ยแม่บ้าน เปลี่ยนลูกปืนแล้วครับเปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อยแล้วครับ จากลูกปืนแบบนี้นะครับนี่ครับ ลูกปืนแบบนี้นะครับ เป็นลูกปืนตลับได้นะครับนี่ครับ โอเคนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ